เมื่อวันนี้นะครับผมพามากินลาบเป็ดลุงโซนะครับลาบเป็ดแห่งโลกอนาคตที่อีลอนมัสก์จะต้องมาเห็นแกสักครั้งนะครับนี่ ว่าผมนะครับก็ขับตามรถขนฝันลุงโซนะครับรถลาบเป็ดต้มขมนะแกก็จะไปแตะจอดเป้าหมายก็อยู่ที่ริมทะเลแบบนี้นะครับไฟทั้งรถก็สว่างสดใสอย่างกับไฟซีนอนนะครับแล้วเตาอังโลแกผมถามเอ๊ะลุงโซทำไมต้องคล้องโซ่ไว้กับปี๊บด้วยลุงโซบอกไม่คล้องไม่ได้เวลาขับริมทะเลแล้วลมแรงปลิวตีไปหลุดนะครับนี่มันจะลากนะครับโซ่ก็ยังอยู่ปี๊บก็ยังอยู่จะได้รู้นะครับจะได้จอดรถลงมาเก็บนะครับแกมีทั้งปลาหมึกย่างแบบนี้นะครับผมนะครับก็ไม่ได้มาร้านลุงโซนะผมถามว่านี้คืออะไรลุงโซบอกอ้าวโอมากาเสะไงเหมือนร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับนี่เป็นมุมสวีทนะครับให้ลูกค้านั่งหน้ารถพ่วงข้างตรงนี้นะครับนั่งทานเบียร์ทานอะไรกันได้นะครับผมก็สั่งลาบเป็ดสูตรเด็ดของลุงโซลุงโซก็บอกจัดไปนะครับแกก็หยิบขามาแบบนี้นะครับหั่นชึบชึบชึบนะครับแล้วก็มีหอมแดงนะครับนี่เป็นหอมแดงอันใหญ่นะแกก็จะหั่นชึบชึบชึบไปแบบนี้นะครับร้านแกเดี๋ยวผมจะพาชมนะดูลาบเป็ดแกก่อนนะครับนี่อ่าทีนี้แกก็หยิบมาแล้วนะครับหม้อทำลาบเป็ดนะครับทุกอย่างในร้านแกแกประดิษฐ์เองหมดนะลุงโซผมบอกได้เลยเป็นสุดยอดนักประดิษฐ์จริงๆนะครับอยากให้อีลอนมัสก์มาเจอแก <laughs> มาเห็นแกสักครั้งนะครับนี่ต่อไปแกก็จะใส่เนื้อเป็ดก่อนนะครับนี่เป็นก้อนแบบนี้นะครับอ่าเนื้อเป็ดบีบออกมาใส่ลงไปในหม้อนะครับแล้วสูตรพิเศษของลุงโซนะลุงโซบอกว่าลาบเป็ดจะอร่อยนะต้องมีหนังเป็ดลงไปด้วยนะครับลุงโซบอกว่าถ้าผัดไปแล้วนะครับรวนไปสักพักนะครับหนังเป็ดจะมีน้ำมันออกมานะครับรวนไปเรื่อยๆก็จะมีความกรอบด้วยนะครับจุดแชะลงไปแบบนี้นะครับเตาแกก็ประดิษฐ์เองนะครับเจาะรูเองเติมน้ำสต๊อกจากกาลงไปแบบนี้นะครับอ่าเรียบร้อยนะครับรอสักครู่ให้น้ำเดือดนะครับลุงโซก็เก็บปืนนะครับเสียบเชะลงไปจากที่ประดิษฐ์นะครับเดินตามลุงโซไปหน้าร้านนะครับเดี๋ยวลุงจะไปเอาผักนะครับต้องเดินลุงบอกระวังนิดนึงนะตรงนี้ริมทะเลนะครับรถก็สวนไปสวนมานะครับผักแกก็จะแยกกันนะครับโซนผักจะอยู่ทางหน้าร้านนะครับผมถามลุงโซว่าเอ๊ะทำไมต้องมีลิ้นชักเก็บผักเนี่ยลุงบอกอยู่ริมทะเลนะอ่าต้องเก็บผักในลิ้นชักนะครับจะได้คงความสดและผักก็จะไม่โดนลมนะครับเห็นนะครับลุงโซก็เดินมาหน้าร้านนะครับผักที่ใช้ก็จะเป็นผักชีไทยกับผักชีฝรั่งนะครับตัดรากมันออกนะครับแล้วก็มาตัดชึบชึบชึบแบบนี้นะครับลุงโซบอกใช้ทั้งต้นนะใช้จนหมดเลยนะครับนี่ตัดมาได้สักกอประมาณนี้ผมถามลุงโซว่ากรรไกรเนี่ยลุงโซยังต้องคล้องโซ่อีกลุงโซบอกต้องคล้องโซ่ไว้หนูเวลาขับรถริมทะเลนะครับบางทีกรรไกรหลุดลุงก็ทำหลุดเองนะครับและร้านลุงโซนะครับราบทุกอย่างนะครับใช้มะนาวสดตัวนี้นะครับนี่ตัดกลับมาแบบละครไทยนะครับข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับราบเป็ดลุงโซก็ค่อยๆลวนนะครับริมทะเลนะครับลมมาแรงลุงโซบอกใจเย็นๆนะไอ้หนุ่มอ่าแบบนี้นะครับลุงโซก็เป็นคนใจดีนะครับคุยสนุกสนานตลอดนะครับไม่รีบไม่ร้อนนะครับนี่มาดูแบบนี้นะครับ ลาบเป็ดใกล้จะได้ที่แล้วนะครับเราลวนแบบนี้นะครับลวนให้น้ำเป็ดมันออกมาอ่าประมาณนี้นะครับเนื้อก็จะเริ่มมีความขาวความใสนะครับนี่นะครับตัวน้ำที่ออกจากเป็ดนะครับลุงโซบอกไม่เอาเลยน้ำตัวนี้ต้องเททิ้งนะครับลุงโซบอกลาบเป็ดต้องทำให้แห้งที่สุดนะแห้งที่สุดตอนที่มันจะแห้งได้นะครับไปคั่วแห้งๆนะครับรสชาติมันจะดีแล้วมันจะอร่อยนะครับถามลุงโซว่าปรุงเลยไหมลุงโซบอกปรุงไม่ได้นี่มีฝั่งนี้นี่สำหรับปรุงอาหารประดิษฐ์ใหม่นะครับเป็นเชลฟ์ที่เพิ่งทำขึ้นมานะครับลาบเป็ดหรือลาบอะไรก็จะมาปรุงตรงนี้นะโอ้ยลุงโซประดิษฐ์เพิ่มอีกแล้วนะครับนี่แบบนี้ใส่หอมเจียวลงไปนะครับลุงโซบอกสองช้อนพอดีนะครับลุงโซจะเป็นคนปรุงอะไรพอกลมกล่อมนะครับพริกป่นกระชอกลงไปพริกคั่วเองนะครับข้าวคั่วกระชอกตามลงไปโอ้ยมีความหอมแล้วนะครับต่อไปก็จูรสจูใจนะมันขาดบ่ได้นะครับต้องมีนะครับผงโฟเซนนะครับแบบนั้นแล้วก็น้ำปลานะครับกระชอกลงไปพอกลมกล่อมนะลุงโซปรุงอะไรพอกลมกล่อมผมบอกแล้วอ่าแบบนี้นะครับต่อไปก็เป็นมะนาวนะครับบีบลงไปลุงโซบอกใส่ทั้งเปลือกไปเลยเพิ่มความหอมนะครับแล้วก็มาโยกมาตรงนี้นะครับก็มาใส่ผักชีฝรั่งกับผักชีไทยนะครับกระชอกลงไปแล้วก็มนุษย์ให้เข้ากันนะครับอืมผมนี่เริ่มได้กลิ่นนะครับอยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้กลิ่นจริงๆนะครับตักขึ้นมาแบบนี้ราบเป็ดโอ้โหสีสันน่ารับประทานนะครับลุงโซก็เอื้อมไปข้างหน้านะครับไปหยิบพริกทอดลุงบอกไม่มีไม่ได้ราบเป็ดกินต้องมีพริกทอดนะครับกระชอกลงไปแบบนี้นะครับเพิ่มความหอมแล้วก็เพิ่มสีสันให้กับลาบเป็ดของเราด้วยนะครับโซนะครับก็มามนุษย์ต่ออีกเล็กน้อยนะครับให้ตัวพริกทอดกับตัวราบเป็ดมันเข้ากันตัดข้ามมาแล้วลุงโซข้ามมาหน้าร้านนะครับมาทางโซนผักนะครับก็มาเรียงผักนะครับเรียบร้อยนะครับอ่าผักได้แล้วหนึ่งจานแบบนี้นะครับนะครับลุงโซก็เดินตัดกลับไปนะครับไปเอาราบเป็ดพระเอกของเรานะครับหยิบมาแบบนี้โอ้โหกลิ่นมันหอมนะครับริมทะเลนะครับจิ้มกับข้าวเหนียวแบบนี้เข้าท่านะครับนี่ตักราบเป็ดใส่จานแบบนี้นะครับแล้วก็มีมะนาวทั้งเปลือกเพิ่มความหอมนะครับสำหรับนะครับใครที่เป็นลูกค้าลุงโซนะครับใช้ iPhone iPhone สิบเจ็ด ลุงโซมีที่ชาร์จให้บริการลูกค้านะครับไม่ว่าจะเป็น Type A Type B Type C นะครับหัวแบบไหนนะครับมาชาร์จที่ร้านลุงโซได้เลยนะครับชาร์จฟรีด้วยนะครับ นี่บอกแล้วไม่ธรรมดาลูกค้าคนไหนนะครับเกิดร้อนนะครับท้ายรถก็มีพัดลมไว้บริการนะครับนั่งกินลาบก็มีลมเย็นๆแบบนี้นะครับแล้วมี safety ดูแลความปลอดภัยทรัพย์สินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับกล้องวงจรปิดในร้านลุงโซมีถึง ห้าหก ตัวแบบนี้นะครับและลุงโซหยิบขึ้นมาให้ผมนะครับไม่ใช่กุญแจรถมอไซค์นะครับแต่นี่เป็นกุญแจไฟเทคนะครับไว้บริการลูกค้าแบบนี้นะครับโอ้ยนึกว่าผับแถวทองหล่อนะนี่เป็นร้านลาบเป็ดลุงโซนะจะแดนตรงไหนก็ได้นะมีไฟเทคให้ด้วยนะครับผมนะครับถามลุงโซว่าสวิตช์อันนี้มันคืออะไรนะครับลุงโซบอกสวิตช์อันนี้นะครับไว้เปิดใต้รถพ่วงข้างนะครับก็จะมีมอเตอร์นะครับเป็นมอเตอร์แบตห้าลูกนะครับแล้วก็มีแอมป์นะครับไว้เปิดเพลงนะครับนะครับก็บอกผมนะครับแล้วก็แดนได้เต็มที่ไม่ต้องกลัวไฟตกเพราะมีตัวนี้ safe นะครับผมบอกลุงโซรถมีพังไหมลุงโซบอกรถพังก็ไม่ต้องกลัวนะครับนี่มีอุปกรณ์การช่างนะครับอยู่หนึ่งตะกร้าแบบนี้นะครับและพวกประแจก็ยังอยู่ในกระเป๋าแบบนี้โอ้ย safety กลางคืนลุงบอกต้องมีนะครับแล้วบางทีรถพังไม่มีใครช่วยซ่อมกลางคืนนะนี่ร้านลาบเป็ดหรือร้านซ่อมมอไซค์แล้วขับรถนะครับพ่วงข้างมันหนักลุงบอกใส่ตัวกันสะบัดตรงนี้ด้วยนะครับ ขับไปไขยังไงรถก็ไม่มีสะบัดขับได้นิ่งตลอดเลยนะครับถังสีฟ้านะครับที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้นะครับถังนี้นะครับเปิดสวิตช์ข้างล่างนะครับเปิดก๊อกตรงนี้นะครับก็จะเป็นน้ำนะครับเป็นน้ำจืดนะครับไหลตามสายยางออกหน้าพ่วงข้างแบบนี้นะครับให้ลูกค้าล้างไม้ล้างมือได้ตามสบายเลยนะครับผมบอกได้คำเดียวนะครับลาบเป็ดร้านลุงโซร้านนี้นะครับเด็ดจริงๆนะครับนี่